รักทุกปีเสิร์ฟหวานตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มหล่อบูมกิตก้องอวดเซตภาพคู่แฟนสาว Happy New Year 2023 สัญญาจะมีเวลาให้เยอะๆ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่คบหาดูใจกันมายาวนานร่วม 10 ปีสุดก็มีแววมาว่าปีนี้ 2023 อาจจะมีข่าวดีลั่นระฆังวิวาห์ถ้าทุกอย่างลงตัวและมีฤกษ์ที่เหมาะสม งานนี้ก็ต้องรอลุ้นข่าวดีกันจ้า และล่าสุดกับวันสิ้นปี 2022 บนอินสตาแกรมของหนุ่มบูมกิตก้อง ก็เสิร์ฟภาพคู่แฟนสาวกีฟดราภดา และแคปชั่นอีกว่า ซึ่งในแคปชั่นเป็นอีโมจิส่งจุ๊บ2ทีและบอกว่า รักนะ ปีไหนก็รัก แต่ปีหน้าจะหาเวลาพาไปเที่ยวให้เยอะกว่านี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ท่ามกลางคนบันเทิง และแฟนๆแห่คอมเมนต์ Happy New Year กันเยอะมาก และแฟนสาวกิฟ ก็โผล่คอมเมนต์เช่นกันว่า รักทุกปีค่ะ แถมงานนี้ยังมีโพสต์อวดรูปคู่แข่งกับหนุ่มบูมกิตก้องอีกว่า ขุดรูปคู่มาสู้ รักมากกว่าคิคิไม่เที่ยวไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แค่อยากมีเวลาได้อยู่ใกล้ๆมากกว่า ฮิวเรียกได้ว่าหวานกันตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียว บูมกิฟปีหน้าลุ้นข่าวดีของคู่นี้กันค่ะ รอลุ้นรอลุ้น